สวัสดีครับ วันนี้พบกับโอ้โหทอยอีกแล้วนะครับ วันนี้เราจะมารีวิวตัวนี้กันครับพามพามพาม เป็นงานของ King Clustar ครับ เป็นโบรี่งานจับฉลากแต่ว่าตัวนี้จะเป็นรถ Oversea นะครับ ซึ่งกล่องโคตรใหญ่เลยให้ดูเทียบ นี่ฮะ เทียบกับหน้าผมเนี่ยเทียบกับมือ กล่องใหญ่มากฮะตัวนี้จะเป็นงาน Dragon Ball Super King Clustar Super Saiyan Broly ครับ Full Power Figure อันนี้หน้ากล่องจะเป็นตัวนี้มาจากใน The Movie ภาคใหม่ล่าสุด ด้านหลังจะเป็นแบบนี้ ด้านข้าง อีกข้างหนึ่ง ส่วนด้านล่างก็จะเป็นแบบนี้ ไม่มีอะไร ซึ่งตัวนี้ฮะผมถือว่ากล่องโคตรใหญ่และหนักพอประมาณเลย นี้เราจะมาแกะกล่องดูกันนะฮะว่าข้างในจะเป็นจังได โอเค ว้าว ตัวนี้นะครับจะมาในรูปแบบของ มีไส้ในอยู่ข้างในอย่างนี้ ซึ่งข้างในก็จะเป็นโบลี่ตัวหนึ่งเราจะแกะออกมาดูกัน โอ้ย ใจอะ นี่ฮะ อุ้ย ใหญ่ว่าขออนุญาตเอากล่องลงข้างล่างนะครับ นี่ครับ ใหญ่มากจะมาในลักษณะของ พลาสติกใสข้างในอีกทีนึงเป็นตัวเดียวโดดๆน่าจะแยกส่วนไม่ได้นะ โอเคนี้เราจะมาแกะ ข้างในดูกันฮะ อืม โอ้โห แน่นมาก อันนี้ขออนุญาตวางข้างล่างนะครับ โอ้โห โคตรใหญ่ครับตัวนี้ นี่ ชัดเลย เป็นโบรี่ นี่ฮะ ตัวใหญ่และหนักมาก น่าจะเกือบสองโลได้เลยนะเนี่ย สองหรือสามเลยมั้งเนี่ย นี่ฮะ ผมถือว่า ค่อนข้างจะประทับใจในเรื่องของน้ำหนักและ ขนาดนะ คือใหญ่มากอ่ะ ใหญ่แบบใหญ่ใหญ่จริงๆอ่ะ แต่ถามว่ายังมีตำหนิแบบโกไอโกจิต้าอยู่บ้างไหม ก็พอมีนะฮะ เนี่ยยังมีของผมยังมีแบบ ตรงตำหนิตรงผมมีรอยดำๆด่างๆอยู่ ตามตัวตาม ผ้า อะไรยังพอมีตำหนิอยู่บ้าง คือถ้าถามเรื่องรายละเอียดของงานเนี้ย ผมว่ามันยังไม่ละเอียดมากนะ คือมันได้แค่ความใหญ่แล้วก็ เนี่ยน้ำหนักโอเค อ่า เป็นตัวใหญ่ๆ แน่นๆ หนักๆ แต่เรื่องรายละเอียดต่างๆ ผมยังถือว่าไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่ มันยังไม่แบบ ประทับใจเท่าไหร่ อ่า ซึ่งโบรี่ตอนนี้ของขาดตลาดมาก ทางผมทางที่ร้านจะไม่มีแล้ว ซึ่งความสูงของโบลี่ตัวนี้นะครับ ถ้าสามสิบเซนไม่พอ นี่น่าจะไปเกือบเกือบสามสิบห้าเลยนะฮะ ตัวนี้สูงเนี่ย ต้องมีสามสิบห้าเซน ความกว้างของช่วงตัวเนี่ย อยู่ประมาณยี่สิบเซน ปลายขาถึงปลายขานี้ ประมาณยี่สิบเซน สูงนี่น่าจะประมาณสามสิบห้าเลย ใหญ่ๆแน่นๆหนักๆอึ้งๆเลย สองโลได้นะ สองสามโลได้เลยมั้งเนี่ย หนักกว่าแกนดิสต้าเยอะเลยครับ ถ้าถามว่าเทียบกับไซส์แกนดิสต้านี่น่าจะเล่นด้วยกันได้เลยนะ เดี๋ยว หยิบมาดูกัน โอเคนี่ครับ ถ้าเทียบไซส์กับแกนดิสต้านี่ใกล้เคียงกันเลยนะ แบบโกคูเตี้ยกว่าหน่อย แต่ถ้าเทียบสเกลกันจริงๆโบลี่ต้องสูงกว่าหน่อย โบลี่สูงกว่าเยอะเลย แต่ว่าถ้าเทียบสเกลกันเนี่ย ถือว่าโอเคเลย หนัก เอ๊ะหนักคู่หนักคู่เลย อ่าสเกลของสองตัวนี้ใกล้เคียงกันฮะ เอามายืนเล่นด้วยกันพอได้อยู่เลยฮะ อ่า โอเค ก็สำหรับตัวนี้นะครับ ก็ถือว่าเป็นอีกตัวของ รักดราก้อนบอลต้อง มีไว้เลย ใครไปดูหนังมาแล้วชอบเนี่ย น่าจะมีไว้สักตัวโบลี่ร่างในร่างหนึ่งก็ได้ ไม่ต้องตัวใหญ่นี้ก็ได้นะฮะ ก็ หนักๆ แน่นๆ ใหญ่ๆ ฟินๆ เวอร์ๆไปก็ King Cus King Clustar อะไรสักอย่างหนึ่ง โอเคสำหรับวันนี้นะครับ ขอบคุณมากนะครับที่รับดูและรับชม ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe โอ้โหทอยด้วยนะครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ